โอ้
ช่วยยกขาหน่อย
อะไรของพี่
โอ้
ว้าว
แล้ว
หล่อไหมล่ะแม่
รอสุดยอดเลย
หล่อ
สุดยอดเลย
ดูนะคะไอ้ที่ชี้ออกมานอกจานนี่คือ กบ
ตีนกบ
ตีนกบนะคะ สมจุก ถึงบ้านแล้วสมจุก
ง่วงแล้วครับ
ดูสมจุกแต่งตัวสิคะ
ง่วงนอนครับ
ไปดูค่ะว่าพ่อแม่จะทำหน้ายังไงนะคะที่เห็นเราแต่งตัวแบบนี้
โอ้ย
คือมาบ้านทำไมต้องแต่งเต็มยศขนาดนี้ ดูค่ะ ทำไมคะมาสวนอย่าต้องงี้เลยเหรอคะ
อ้าวแล้วท่านพ่อท่านแม่ไปไหนเนี่ย
ท่านพ่อท่านแม่ ไปดูคุณยายทองนาค
ไหนอ่ะเอ้า พ่อใหญ่แสวง
สวัสดีค่ะ
ฮะ
สวัสดี
เอ้าสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เอาแล้วแม่ไม่เดินมาเลย
แม่ไม่มาแม่ร้อน
แม่ไม่มาเดี๋ยวไปบ้านแม่ก่อนงั้นน่ะ
เอา ตรงนี้เย็นนะ
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
อ้าวไปโน่นเหรอ
นี่ด็อกเตอร์
ผมเจ้าของแหล่งเรียนรู้จริงใจตรง
อ๋อ สวัสดีค่ะ
โอ้
นี้ฮะ
ดรค่ะได้เจอหน้ากันแล้ว
ตรงนี้ใช่ไหมครับซอยนี้ฮะโอ้ ไปเดินดูบ้านดรอยู่นาน
เ
อ๋อครับครับ
ครับ
ดี๋ยวมานะคะ
ผ่านไปผ่านมาไปที่นา
ครับ ครับ
ครับ
เพื่อนบ้านค่ะจริงๆที่นี่เขาทำโคกหนองนากันมานานมากนะพี่นุ้นี่มี20 ปีนะดรกี่ปีคะ
ผมมาอยู่ตั้งแต่ปี53ครับ
โอ้นี่มัน10 13 14 ปีแล้วเนาะ
ครับ
พี่กำภู4 ปีโอเคค่ะไปนู่นละ เดี๋ยวมาค่ะ ไปดูอาการของคุณแม่ทองนาคนะคะไม่เห็นส้มจุกแปลงร่างเป็นพี่หมื่น
ทำไมไม่มาร้านอาหาร
ทำไมไม่มาร้านอาหาร
คุณยาย
ร้านอาหารอยู่ไหนวะ
แดดร้อน
แดดร้อน
โอ้โห
ดูแลลมเลี้ยนมากใกล้ๆเลย
แม่ไม่ตกใจเลยเหรอเนี่ยแม่นิ่งมากเลยอ่ะ แม่
เขาเห็นแล้ว
เห็นที่ไหน
ก็เห็นตอน
เห็นแต่คนหลับ
เอ้า
ก็เห็นตอนพี่โจมาแต่งตัวนี่ไง
พี่โจมาเอ้า
มาแล้ว
มาทำไมเราก็ต้องแบบว่าให้เขาเห็นเป็นครั้งแรก
เอามาแต่งตัวนี่ไง
เหรอ
ก็มาแต่งตัว
เห็นแล้ว
เดินออกมาใส่รองเท้าตรง
เห็นแล้ว
จ้ะ
นี
เห็น้แล้ว
หล่อไหมล่ะแม่
รอสุดยอดเลย
หล่อสุดยอด
สุดยอดเลย
ของไปก็มีเอาไป
จะให้ทองไปด้วยนะ
หมายถึงทองแท้เหรอ
ทองไม่ทองปลอมนี่แหละทองที่ไปชุบมาเมื่อวานซืนนี่แหละ
ไม่ โอ้นี่ไงแม่นี่ไงทอง
นี่ก็ท้องคือกัน
นี่ก็ทอง
ทองแต่ย้อยอย่าให้โดนน้ำหอมนะมันลอก
ลอกน้ำหอมปลอมไง
น้ำหอมปลอม
กำลังว่าจะกินข้าว
กินข้าวเอาพ่อเอาขนมไม่กินข้าวได้ไง
แม่ อันนี้ไม่ใช่ห่อหมกปลานะเป็นขนม
พ่อใหญ่แหวง
อ๋อผมออกมากินเอง
เป็นขนม แล้วแม่จะกินกับอะไร
อ๋อเราจะให้แม่กินอะไร
กับข้าวแม่อยู่นี้
ไหน
มีต้มกบอยู่
อยู่ไหนอยู่ไหนอะแม่
ไหน
ในเรียน
เอาไปเอา
เอาอยู่ในเรือนเดี๋ยวพี่โจ้
เดี๋ยวไปเอากับข้าว
ไม่
ไว้ในเรือนตรงไหนไปได้มาจากไหน
นี่ตักมาไว้เมื่อเช้านี่ก็ทำให้
ใครทำ
ยกถาดมาเลย
ร้าน
แต่สำราญทำต้มกบให้
อืม
โอ้ต้มกบนี่เขาชอบ
ต้มกับปลาร้า
โอ้ เป็นตัวตัวอย่างนี้เลยเหรอ
ต้มกบต้มกบ
ลูกเขยดูแลลูกเขยสำราญ
บอกแล้วสำราญอยู่เนี่ยไม่
สำราญรีสอร์ทแม่มันมีหอยดองแม่กินเป็นไหม
ไม่น่าเป็น
ไม่กล้ากินกลัวปวดขา
ไม่ได้ ดูนะคะไอ้ที่ชี้ออกมานอกจานนี่คือ
กบ
ตีนกบ
ตีนกบนะคะ โอ้ยคุณยาย
คุณแม่เขาชอบกบนะเพราะว่า ขนาดอาหารก็ยังกิน แกงกบ ทานไฟฉายก็ใช้ถ่านไฟฉาย ตากบ
เล่นไพ่เล่นไพ่
ครับ เล่นไพ่ก็ต้องกบดำกบแดง ครับ
ฟังเพลงฟังเพลง
ฟังเพลงก็พี่กบทรงสิทธิ์ฟังเพลงก็พี่กบทรงสิทธิ์ครับ
ข้าวแล้วนี่เดี๋ยว กินข้าวแล้วนี่
กินแล้วค่ะ
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตก
คนละคนร้อง
ฮะคนละคนเหรอ
คนละคนร้อง
จะไปต่อทะเบียน
หมายถึงว่าทะเบียนควรหมดอายุเหรอคะ
ทะเบียนม้าครับเดี๋ยวจะไปต่อทะเบียนม้า
ม้าอะไรจ๊ะ
ก็ม้าขี่เนี่ย เพราะว่ายุคอยุธยามันก็มีม้าแหละที่เราขี่ไปขี่มา
เหรอ ทะเบียนอะไรเอาจริง
ฮะทะเบียนม้า จริงๆอันนี้เขาชื่อม้าดำนะ
นี
ตั้งชื่อให้เขาว่าม้าดำ
่
ม้านินนะเนี่ย
ม้านินมังกร
เจ้าม้าดำหรือม้านินตอนนั้นมันไม่ได้ไม่มีคนขับเลยไม่มีคนใช้เลย
อ๋อมันพังอ๋อเพิ่งซ่อมเสร็จนะคะ
ใช่
ต้องแนะนำให้รู้จักกับแฟนทอม คันนี้ก่อนนะคะ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นรถคลาสสิกเนาะพี่กำภูเป็นรถบิ๊กไบค์
ก็ประมาณนั้นครับ
แล้วก็เป็นรถเก่า โอ้
ช่วยยกขาหน่อย
อะไรของพี่เนี่ย
โอ้
อ่ะโอ้
ขามันไม่ถึง
เป็นรถเก่านะคะ
ฮะ เอ๊ะใครเก็บไปไหนอีก
เดี๋ยวโทรหาพี่สำลินอีกรอบ
สำลินอีกแล้วครับหมวกกันน็อกอยู่ที่ไหนครับ
หมวกกันน็อกซื้อมาแล้ว
ครบชุดเลยอย่างเท่
ขาไม่ถึงด้วย ขับไปหาพี่สำลินเลยว่า
มันไม่มีกุญแจ
เอา
อยู่กับสำลินอีกแล้ว ทุกอย่าง
พี่ขา เดินทางจากเมืองพลิบพลีไปอยุธยาใช้เวลากี่วันคะ
น่าจะ3 ปีอ่ะ
<laughs> น้องไปด้วยได้ไหมคะ
เชิญเลยค่ะ
เขานั่งกันยังไงคะคุณพี่
คุณก้าวไหวไหม
โอ้ย
ก้าวได้ไหม
เดี๋ยวโทรศัพท์นี้ไม่เอาใช่ไหมคะวางไว้ตรงนี้
ที่วางโทรศัพท์อยู่ตรงนี้
โอ้โหนี่หมวกกันน็อกหรือขยะคะ
หมวกกันน็อกครับซื้อมายังไม่ได้ใส่เลยนะน่ะพี่ลิน
ขอกุญแจหน่อยค่ะพี่ลิน เขาใช้กุญแจสตาร์ทกันยังไงอันนี้มันซ้อนได้จริงเหรอ
สอนได้
เอาแล้วขาไว้ตรงไหนเนี่ย
นี่
อ๋อ
เอาไว้ตรงคอคนขับเนี่ย ถ้าไม่มีที่จะไว้
ลองสตาร์ทก่อนได้ไหมคะคุณพี่
ส่งอยู่แค่ตรงนี้เองพี่
หนึ่ง สอง เข้าเกียร์อยู่ใช่ไหมคะ อุ้ยชึ่งชึ่งชึ่ง ชึ่งชึ่งชึ่งโอ้โหชึ่งชึ่ง
เอาขึ้น
ชึ่ง
ขึ้น ขึ้น
คุณพี่คะ ยั้งดีๆนะคะ หนึ่งสองสาม เอ้ย
เอาละฮะ ไปครับ
ค่ะ
ช่วยกันดันหน่อย
เข้าเกียร์สิคะคุณพี่
เข้าเดี๋ยวมันพุ่งไปโน่นลงน้ำทำไงอ่ะ
พี่จะเข็นไปได้ไง
ก็เข็นไปอย่างนี้แหละ
พี่ขโมย พี่แจ็ค มาสอนมาสอนแจ็คมาสอนดิ
ไม่ได้เดี๋ยวมันกลิ้งลงโน้นจริงๆ
เอาจีพุ่งเหรอไปแล้ว จริงเหรอคะ เอาถ้างั้นถ่ายภาพนิ่งให้ก่อนแล้วกันค่ะ
ไป
เช็คเลยใช่ไหม
เช็คแล้วครับพี่
เอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะท่านแจ็คก็จะ เดินทางไป <laughs> ก็จะเดินทางไปต่อ
กระหม่อมขอเดชะ
กับคุณ
ไปขึ้นทะเบียน
ไปให้ถึงนะ
ไปขึ้นทะเบียน
เอาตังค์ให้น้องด้วย
คิดว่าต้องใช้อัดเท่าไหร่ ใช้อัดเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ
70,000
เอามา 2,000 ช่างก่อน
เอา 2,000 ช่าง
เราเหลือมาคืนเพราะว่ารู้สึกจะค้างอยู่2 ปีนะ
ค้าง2 ปี
ทะเบียนขาด2 ปี
โอ้ยตายเพราะไม่ต้องมีพรบปีนี้ปีใหม่
อ๋อยังมีเวลานะคะโอ้โหดูสิเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วค่ะเป็นทุกอย่างให้เธอจริงๆแจ็คกี้
สุดยอด
ถ้าไม่มีแจ็คมาเนี่ยรถคันนี้ก็จะทะเบียนขาดไปอีก1 ปีแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิน3 ปีเรื่องใหญ่มาก ต้องไปหาหลักฐานว่าคุณซื้อมาจากใครมันมาจากไหนถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วทำไมปล่อยนานขนาดนี้คะท่านพี่คะ
ก็ไม่มีคนไปต่อครับ
ที่บ้านไม่มีคนเหรอคะพี่คะที่บ้าน
ลืมครับ มีแต่ไม่มีใครไปครับ ไม่มีใครไปครับ
ทำไมไม่ขับไปเองอะคะ
โอ้โห
ขับไม่เป็นอีก
รถมันเสียไป3 ปีครับไม่มีใครซ่อมมันเลยครับ
เดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่ารถคันนี้จริงๆแล้วพี่กำภูเนี่ยชอบเป็นการส่วนตัว
ชอบมากครับกะว่าจะ
ก็เลยซื้อ
ซื้อมาเอาไว้หัดขี่เพราะว่ามันจริงๆมันไม่ใช่ซิ่งอะไรนะครับมันเป็นรถเก่าแล้วก็ ขับเรื่อยๆเขาเรียกว่า touring ก็ชอบในดีไซน์
กี่ปีละ
ซื้อมาก็ 3-4 ปี
ไม่อายุมันอะ
อู้อายุเหรอฮะน่าจะ20ปี
โอ้
น่าจะ20ปี
รถก็เก่าเนาะ
20 กว่าปีนะ
รถก็เก่าคนก็แก่เนาะ
น่าจะ20กว่าปีแล้ว
แต่เสียงมันยังเพราะอยู่เลยเนาะ
ใช่ ใช่
ชึ่งอยู่เลยนะ
เพราะว่าวิ่งไปแค่ไม่กี่กิโลเองนะฮะ
แล้วซื้อมาราคาหลักหมื่นนะ
หลักหมื่นครับหลักหมื่น
ซื้อมา 80,000เขาจะขายต่อ
หลักหมื่น
70,000มีใครรับไหมคะ
เออครับ
เอา 60,000ค่ะลดให้อีกค่ะ
ยังไม่ได้ขี่เลยคุณรัชนียังไม่ได้ขี่เลย
เอา 55,000แล้วกันเนาะ
ไม่ขาย ออน
วันนี้เราได้แม่ครัว
ทุกเรื่อง
ออนหุงข้าว
ได้ค่ะ
เอาแหนมจีกระทะ
ทานข้าวยังไม่รู้
ได้เอามือจีมค่ะ
เดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกัน
กดให้มันแบนๆเอาทัพพีไม้กดให้เขาหน่อย นั่นแหละค่ะกดให้มันแบนๆจะได้มีผิวสัมผัสกับกระทะเยอะๆ
เป็นไงคะเข้าครัวครั้งแรก
เมื่อก่อนเคยเข้าครัวอยู่ เข้าไปกินนะไม่ได้เข้าไปทำ
มึงจะเรียกเข้าทำไมอ่ะ
เข้าเหมือนกันครับพี่
น่าจะเอาจะทำถ้าพี่หมื่นจะทำหลนแหนมให้ทานครับน้อง
พ่อมาดูลูกชายดิ
อันนี้พี่หมื่นจะทำหลนแหนมให้ทานนะ
เขาจะทำในชุดนี้เลยนะพ่อ
โอ้โห ทำชุดนั้นไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาเปิดโทรศัพท์ให้หน่อยโทรศัพท์ตายแล้ว
โอ้ เอาอีกแล้ว
โทรศัพท์ตายแล้วมันเป็นอย่าง
ตายอีกแล
โทรศัพท์ตาย้
วโทรศัพท์ตายอีกแล้ว
ออนตัดไปแค่นี้เลยฮะ
โทรศัพท์มันตายเป็นด้วยเหรอพ่อ หมดบ่
มันเต็มแล้วเนี่ย
อะไรเต็มแบตเต็มแล้ว
นี่อย่างเต็ม
ชาร์จแบตแล้วเต็มแล้วมึงบางหันมันแบตเบิดสิเด้
ต้องทำอีกไหม
อ๋อแบตหมดพ่อต้องเปิดใหม่
เออเราเปิดไหมมันเปิดบ่ติดเนี่ยเอาเปิดลองดู
ใจเย็นๆเป็นวัยรุ่นต้องใจเย็นๆแน่ตัว ให้เขาบูตเครื่องนี้หยังก่อนสันตัวพ่อใหญ่แหวงเนี่ยไงพ่อใหญ่แหวงมันมาแล้วนี่แหม่
โอ้ย
ไว้
ใส่ระบังบ้างหน้าจอบ้างกันนะ
พี่หน้าจอเพื่อนน่ะ
อุ้ย
ยืนคู่กับผู้สาวพี่
มันบ่เป็นหยังดอก
ฮะ
วางถันบ่เป็นหยัง
ไม่
ก็บ่เป็นหยังสันตัวมันสิตายจังไดเดี๋ยว
อาการมันเป็นยังไงพ่อที่บอกว่ามันตาย
เอาก็ยังว่าเปิดอัน เปิดแล้วมันติดแล้ววันนี้มันเต็มแล้ววันนี้มาเปิดมันบ่ติดมันได้กดบ่ไหนก็บ่ติดจักมอง
แมนบอกดแช่แช่หน่อยเอา
กดค้างไว้
โอ้ยวัยรุ่นนี่เนาะ
ใส่เบิงโอ้ แหนมสวยมากเลยจีแค่นี้ก็สุกแล้วเนาะ
หอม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 น่ากิน
หอมหอมจริงหอมจริง
หุงข้าวยังอะ
มาพอ
หุงก่อน สำคัญ
โอ้น่าจะทำ
อันนี้กี่กระป๋องคะพี่
ออนน่าจะทำไข่เจียวแหนมให้เขากินนะ
อ้าว
เอาดิพี่แยกได้นะ
เออนี่ไงไข่เจียวแหนมมา
ได้ได้ได้
อีกสักเวอร์ชันหนึ่งแต่เดี๋ยวพี่ทำให้นี่ก่อนนะ
ได้ค่ะ
หลนก่อนแต่ออนหุงข้าวก่อน
หลนแหนมก่อนนะ
เดี๋ยวไม่มีข้าวกินเดี๋ยวกล่องข้าวน้อยข้าวแม่
ออนบอก
กี่กระป๋องดีคะ
เอาเต็มหม้อเอาเท่าที่เอาแบบให้มันเต็มหม้อเลย
ปกติพี่ก็กินกัน
เดี๋ยวมีทางกรุงเทพมาอีกนะ ไอ้เพชรมาอีกหลานๆมาอีก
แล้วก็หมีมอม
เต็มทีมเลย ใช่เดี๋ยวหมีมอมอีกต้องเผื่อมันทุกอย่างอ่ะ
มันเป็นบ้องเท่าไหร่สามเนี่ย
เอาแหนมนี่ไปอีกก็ได้หนูออนเอาไปเจียวแหนมเอ้ย
อยากกินของอร่อยต้องใจเย็นๆนะคะทุกคน
ไข่เจียวแหนม ใช่ทุกคนรอนะไอ้นี่หลนแหนม
ทุกคน อันนี้มายังไม่นึ่งเลย
ยังไม่ได้ซื้ออะไรมาบ้างเปล่า โอ้โหตอนวันนี้พี่หมื่นมื้อหมื่นก็ต้องเข้าครัวเองเนี่ยมะเนี่ย
โอ้ แม่ครัว
ทำหลนปลาร้านี่หลนแหนมพี่หมื่นลงเตาแล้วนะจ๊ะ
เอาได้เลยจ้า
เดี๋ยวรอเดือดสักแป๊บหนึ่งได้ปะ
โอ้ย
แล้วรอเดือดเดี๋ยวจะลงแหนมแล้วก็ลงปลาร้า เอา คือน้ำจงลงอีกแล้ววะบัดที่นี่
เห็นแล้วมันเดี๋ยวก็หมด พี่หมื่นชุดเหมาะกับครัวมากเลยนะคะ เอาทำไมมาช้าละจ้าหอมแดงอาจารย์
ลืมจ้า
เอามีอย่างนี้ด้วยเหรอคะ
พี่หมื่นก็ลืมเป็นนะจ๊ะ
บำรุงสมองเยอะๆนะคะ เอายังไง
หิวครับ
กินไปเรื่อยๆเลย กินรอกินรอ
เฮ้ยเฮ้ยกดยัง
ถูกไหมก่อนละ
ข้าวนี้กินได้นะนี่กินได้
นี่ไงก็ตักนี่อยู่
เออกินได้มันเป็น
เนียนๆตีเนียนไป
แล้วอาหารเสร็จนี้จะมีท้องใส่อีกไหมเนี่ย
โหนี่ออเดอร์
เอาเดิมนะ
มันกินได้เยอะจัง
ปั๊บ
ว่าจะดูวุ่นวายตะลิงตุงตีลุงตุงนาง ตะลังติงนิง
เอาล่ะครับผมว่ามันร้อนแล้วเราก็ ใส่แหนมเราได้เลยนะฮะแหนมเนี่ยแหนมหมูเนี่ยเราก็ขยี้ลงไป นะครับ บี้แหนมให้แตกตัวนะฮะแหนมก้อนใหญ่นะครับแหนมของเราเนี่ยก้อนใหญ่เลย
เอออ่ะล็อตนี้ก้อนใหญ่อ่ะมันใหญ่งี้ทุกล็อตไหมเนี่ย
อ้าวก็ใหญ่ทุกล็อตสิคุณรัชนี
โอ้ทำไมใหญ่เบ้งเป้ง
ดูดิ
ใหญ่เนาะ
เนี่ย จะเอา น้องออนจะเอาเจียวไข่เจียวแหนมสักหน่อยไหม
ได้ค่ะ
งั้นจะได้เหลือไว้อันหนึ่ง ให้แค่นี้พอนะ
พี่กินกันไหม
วันนี้ใส่แหนมไป3ก้อนเลยนะฮะ
มีของไหมที่ไม่
นี่ล้างนะ
เดี๋ยวฝากพี่แจ็คซื้อ
บอกว่า พอดีเลยคุณรัชนี
อะไรไม่ได้ปรุงอะไรเลย
ไม่ต้องปรุง ใส่น้ำปลาร้าแม่ทองนาคไปไม่ต้องปรุงจริงๆเพราะอะไรรู้ไหม
เวอร์ อะ
อาจจะเป็นเพราะว่าความเปรี้ยวของแหนมมันไป ตัดกันกับน้ำปลาร้าแม่ทองนาค พอไปตัดกันเนี่ยมันก็รสชาติออกมาอร่อยพอดีเลย นี่ผมไม่อยากจะคุยนะแต่คุณลองชิมได้ คุยมากเดี๋ยวจะหาว่าโมอ่ะมานี่
ท่านพี่เจ้าขา กินคนเดียวเลยเหรอเจ้าคะ
ก็ไม่มีใครกินเป็นเพื่อน ก็แต่ก็มีหมีเนี่ยเป็นเพื่อน
อืม
คู่ใจ
อืม
อร่อยมาก
นี่ไงเรียกเสียเขาหน่อยดิ
หลนแหนมเท ทานข้าวเร็ว ก่อนกลับทานข้าวก่อน รีบ
รีบ โอ้โห ธุรกิจรัดตัว
งานเยอะธุรกิจละตัว อร่อยมากเลยคุณรัชนีหลนแหนม คุณอย่าพลาดนะ
จ้า
ต้องกินนะ อร่อยจริง ผมไม่ได้คุยโม้เล่นๆนะ
ไหนทำไมราดมาน้อยเหรออร่อยอ่ะ
ราดมาเต็มชามเลย
เหรอ
เขาใช้วิธีตักราดข้าวอย่างเงี้ยลองดูสิ อร่อยจริง อย่าลืมนะฮะ แหนม แล้วก็มีน้ำปลาร้าแม่ทองนาคเท่านั้นเองนะท่านไปทำหลนแหนมอร่อยๆทานได้ตลอด ถามว่าสูตรใส่อะไรบ้างง่ายๆเลยนะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระชาย นะฮะ แล้วน้ำขลุกขลิก หรือชอบน้ำเยอะก็ใส่น้ำเยอะหน่อยก็ได้ เอาน้ำปลาร้าลงเอาแหนมลง นะครับแทบไม่ต้องปรุงอะไร อุ้ยยังควันขึ้นอยู่เลย เนี่ยต้มกินผักอย่างเงี้ยแม่
แตงหอมกินแล้วหอมหวานหอม
มี FC เทศบาลตลาดเพชรบุรีเขาฝากมาให้นะพ่อ
เหรอ
พี่อ้อ
ขอบคุณครับคุณอ้อครับที่ฝากแตงมาให้ว่ากินอร่อยมากเลยแตง
หอมไหมพ่อ
หวานหอมด้วยครับ
หอมด้วยใช่ไหม มันไส้สีเหลืองอะพ่อ
ขอบคุณมากเลย
ไม่เคยกินเลยใช่ไหม
เราไม่เคยเห็นด้วยนะ
ผมก็ไม่เคยเห็น
แตงแบบนี้
ไหนหยิบมาดูหน่อย
เนื้อมันสวยแล้วเม็ดไม่ค่อยมี
เออ
ขอหยิบมาดูหน่อยค่ะพี่โจ
เนี่ย เนื้อสวยเม็ดไม่ค่อยมีดูดิ เนี่ย ปลูกแตงแบบเนี้ยสวยมันไร้เมล็ดอ่ะปลูกได้ยังไง เนี่ยผมกล่าวว่าจะปลูกข้าวโพดแบบไร้เมล็ดเหมือนกันนะให้มันได้อย่างเงี้ย
อืม
จริงๆ
ตลกละ
เดือนเจ็ดฝนเม็ดน้อยน้อย ตกจอยจอยเป็นฟอยรินไหล กบเขียดจับคู่กลางฝน อีกบ่โดนมันคงวางไข่ โตเฮากับเงาเดียวได้บ่มีคู่ใจยามสายฝนริน บ่มีคู่ใจ ยามสายฝน ริน ฝนสาฟ้าก็ใสแจ้งหอมดอก